ฉีดวัคซีนยังครับ อันนี้ถามก่อน
ไม่น่ากลัวครับแต่ว่าใจดีแค่กับเธอนะ
โอ้โหไป มึงรีบไปให้ไกลๆกูเลยไอสัตว์ไป
พี่ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอะไรเนี่ย
ดูแลตัวเองด้วยนะครับก็เจอกันวันละนิดก็พอแล้วนะ
เฮ้ย
อร่อยไหมครับมาม่า
เดี๋ยวกู เฮ้ยอร่อยเพื่อนอร่อยอร่อย
ต้องเปลี่ยนไหม อย่างอื่นไหม
อะไรนะ เขาแบลลี่มึงไปฟาร์มไปฟาร์มเถอะกูเริ่มกลัวมึงแล้วมึงกูทืบมึงอีกทีนะ
ไม่มันมีเนื้อมันมีเนื้อมีเนื้อ
อ๋อเนื้อโอเคโอเคโอเคเพื่อน
สู้คนนะเอา
มาดิ
ไม่ยอมตบตีอยู่ฝ่ายเดียวนะ
เออมาดิ เฮีย
แกตายแกโดนฉันห่อเปไปที่รับแน่ละ
งั้นกูไม่สู้มึงละเดี๋ยวกูพลาดขึ้นมากูไปดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มึงไม่ไปฟาร์มไง
ไหมวัดไม้ไหม
ไปเถอะมึงไปเถอะมึงไปได้แล้วมึงไปฟาร์มไป
ถ้าเราตายนายได้เป็นอิสระแต่ถ้านายตายนายอยู่กับเรา
กูขอเป็นอิสระไปเถอะมึงไปเถอะไปเถอะไปฟาร์ม
จะไปไหนอะเพื่อน
ไปฟาร์ม หมายถึงมึงอะไปฟาร์ม
ประเทศมันจะรีแล้ว
เออ
ทันแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมกลับบ้านไงเพื่อนเดี๋ยวผมกลับบ้านเดี๋ยวไอ้โอ้โห
ไปข้างหลังรีแน่ อ๋อไปด้วยได้ไหมล่ะ
กู
สวัสดีครับผม
ค่ายทหาร
น้องมาใครเนี่ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามากับน้องชายครับพี่มาเดินเล่นครับแป๊บเดียว
เฮ้ยเอาดีมีตังค์ไหมอะตังค์หมดว่ะ
<laughs> มาดูแป๊บนึงพี่เหลืออยู่70,000เองขอไปใช้ชีวิตบ้างได้ไหมล่ะพี่
เออเก็บไปเถอะเก็บไปเถอะ
เออพี่ก็
กลัวก็
คิดถึงจังเลยครับพี่ชาย
มึงจัดการดีข้างหลังให้กูดิ
ใครเนี่ย
แบลลี่เองครับเป็น
ไม่
บัดดี้อาเธอร์
มึงคือใครล่ะ
เป็นบัดดี้อาเธอร์ตัวติดกันช่วงนี้
อือหือ ไปฟาร์มไป
ใช่เหรอพี่เขาเป็น buddy พี่จริงเหรอ
เออเป็น buddy ลุงเขาให้จับ buddy
หรอ
เออ
น่ารักดีอะพี่
น่ารักดีครับแต่หน้าตาเขาดูน่ากลัวไปนิดดูไม่ค่อยเป็นมิตร ฉีดวัคซีนยังครับอันนี้ถามก่อน
ไม่น่ากลัวครับแต่ว่าใจดีแค่กับเธอนะ
โอ้โหไป มึงรีบไปให้ไกลๆกูเลยไอสัตว์ไป
พี่ ผมว่ามันค่อนข้างนี่แบบพี่ค่อนข้างที่จะ
กูไปละ มึงไปฟาร์มซะนะไปฟาร์มซะนะไป
น่ากลัว
ไม่อย่าทิ้งเรา
ฟาร์ม ไปฟาร์ม มึงไปฟาร์มไปแล้วไป
นาย
นายเฮียอะไรนาย ไอสัตว์
นาย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย มึงไปฟาร์มไปฟาร์ม
เราไปส่งเราค่ายทหารดิ
โอ้โหเอาไปไปส่งไป
มันทางผ่านอ่ะ
พี่เธอครับอันนี้
ไอ้โก้ก็ไปส่งมาค่ายทหารด้วยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ผมถามก่อนไอตัวหลังพี่นี่ฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหม
เออชิแล้วไอ้พามันพาไปส่งค่ายทหารพี่ป่ะ
โอเค ได้ครับ
ไม่กลับครับแต่หยิก
ก็เลยขับยังไง
อะไรนายโก้
ขับยังไงให้ทันพี่วะเนี่ยพี่ดูรถผมนี่ แค่เนี้ยชีวิตอะ
ไปดูเดี๋ยวขับรอมึง
พี่4 นาที4 นาที4 นาที
กลัวตกกลัวตกกลัวตกขอกอดเอวหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ขนลุกสู้
แรงแรงแรงเราแรงน้องเอ้ยโอ้โห จะไปเลยขนาดนั้น
ทันแน่นะพี่
ทันอยู่มั้ง ไอ้กูเจอกันบ้านเราก็ได้กูอ่ะ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนครับพี่
พี่ส่งไปด้วยกัน บ้านตรง ตรงโพน้ำมันอ่ะ
โพน้ำมัน พี่นำเลยผมไม่รู้อะ
เออ ไอ้ตรงโค้งอ่ะกูอ่ะ
อ๋อเอซิกซิกอะพี่
เออเอ้ยไม่ใช่โค้งสิน่าใช่มั้ง
โอเค
ตรงนั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงอะไรเนี่ย มึงจะทำอย่างนี้ได้สัตว์กูกระทืบมึงจริงนะไอ้เหี้ยแบรี่
ไม่มันง่วงนอน
มึงนอนเหี้ยอะไรล่ะมึงนอนเหี้ยอะไรหลังกูล่ะ
รับหลังไม่ได้หรอ
ไม่เอา
ดูแลตัวเองด้วยนะครับก็เจอกันวันละนิดก็พอแล้วนะ กำลังแบบ เจอวันละนิดจิตแจ่มใสอ่ะ
เฮ้ย เหี้ยนี่ กูทืบมึงจริงนะไอ้สัตว์ เหี้ยไปมึงเดินไปเองนะมึงเดินไปเองซะนะ เอารถขึ้นไม่ได้บักเลย บักเลย โอ้โหไอ้เหี้ยรถบัก